สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาดูน้องเปาเปาครับ เราอาบน้ำแต่งตัวให้น้องเรียบร้อยแล้วครับเช้านี้ เดี๋ยวเราจะมา ฝึกให้น้องใส่บาตรครับ นี่ครับ ฝึกให้น้องใส่บาตรเดี๋ยว อุปกรณ์ที่เราจะเอามาใส่ เอามาให้น้องได้ฝึกใส่บาตรก็มีอันนี้ครับ นักเอ็ดเนี่ยคุณครูที่ตรงนี้ ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น กระป๋องวิตามินซีครับ อันนี้เราจะสมมุติว่าเป็น ซองครับ นี่ครับ ซองใส่ปัจจัยครับ อันนี้จะเป็นบะหมี่ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับ อันนี้จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ อันนี้ขวดน้ำครับผม ฝึกให้น้องได้ใส่บาตรนี่ครับ เอจุงนี้ กันกล้องที่ กวงนี่ นี่ครับ เราจะฝึกให้น้องใส่บาตรนะครับผมเนี่ย
เก็บก่อน ในกายดิ่งหน้าที่แล้ว
อีก
นี่ครับ เดี๋ยวใส่หมดชุดนี้เดี๋ยวเราจะมีอาหารให้น้องครับ นี่โหใส่นิ่มมากเลยครับ อันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับน้องกำลังใส่ นี่โห สวัสดีครับ ขวดน้ำครับขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำอ้าวตกคุณพ่อตกไม่เป็นไรเก็บใส่ให้ใหม่คุณพ่อ นี่ครับ สวัสดีสวยๆ เหลืออีกห่อเหลืออีกห่อ เหลืออีกหนึ่งห่อ นี่ครับเดี๋ยวเราให้รางวัลครับรางวัลด้วยคุณพ่อรางวัลด้วย นี่ครับจัดไปกล้วยครับ เดี๋ยวเราซ้อมสัก 3-4 รอบครับผม ก่อนที่เราจะให้น้อง ใส่แบบจริงๆครับผมใส่บาตรแบบกับพระ จริงๆเลยครับ หาน้องรถถังมาให้กำลังใจครับผม สู้ๆสู้ๆน้องรถถังบอก สู้ๆนะสู้ๆนะเดี๋ยว ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเอาอีกรอบครับ นี่ครับผม นี่สวัสดีค่ะ นี่ครับ นี่ ใส่ขวดน้ำครับ นี่ ใส่เสร็จหนูจะได้กินกล้วยไหมคุณพ่อได้กินครับ ครับเอาอีกเอาอีกใกล้หมดละ นี่ครับผมนี่โอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับเก่งมากๆเลย หนูใส่เก่งไหมคุณพ่อเก่งมากเลยครับนี่นี่นี่ นี่ครับขวดนี่ ครับโอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับเหลือซองปัจจัยครับเหลือซองปัจจัย เหลือซองปัจจัยนะคุณพ่อเนาะ นี่ใส่เสร็จเดี๋ยวเราให้รางวัล รางวัลด้วยคุณพ่อรางวัลด้วย จัดไปครับผม
ตรงนี้เลยอย่าไปเลย
มับ
อย่าเปิดเอาที่โอเค
มับ มับ นี่ครับผม ไม่ใช่ว่าเห็นผ้าเหลืองแล้วจะตื่นผ้าเหลืองนะครับนี่เดี๋ยวเราไปเอากล้วยให้น้องก่อนครับ เพิ่ม เอามาเยอะๆเลยนะคุณพ่อ นี่ วันนี้หนูจะกินให้หมดเลย ครับ เดี๋ยวเราเตรียม จัดให้น้องอีกสัก 2-3 รอบครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้คุณพ่อได้
ไม่
หนูอยากใส่แล้วนะคุณพ่อหนูอยากใส่แล้ว นี่โหสวัสดีค่ะ เอาอีกเอาอีก
ใส่มาให้ได้ซุป
นี่โอ้โหสวัสดีค่ะ
จับอีก
เอาอีกเอาอีกใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว นี่ครับผม นี่ครับ
อีกนู่นนู่นนู่นยังไม่หมดเลยนู่นนู่น
นี่ครับผม ใส่โอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับน้องเปาเปาของเราน่ารักมากนี่ครับใส่โบว์สีชมพูด้วย เหลืออะไรบ้างคุณพ่อโหเหลือ นี่ครับใส่อันนี้เสร็จก็เหลือซอง นี่ครับเหลือซองปัจจัยครับนี่ เหลือซองปัจจัย โอ้โหเก่งมากเลยครับรางวัลด้วยคุณพ่อรางวัลด้วยจัดไปครับผม ครับ รางวัลครับ
Alright. มาแล้ว มาแล้วนี่จำกัน
นี่ครับมาดูน้องรถถังที่ นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆครับนี่ครับ น้องรถถังให้กำลังใจอยู่ข้างๆครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปฝึก น้อง ปอปออีกสัก2รอบครับผม ครับ เราได้จัดเตรียมไว้ อีกรอบหนึ่งแล้วครับผม เร็วๆคุณพ่อหนูอยากใส่แล้วคุณพ่อหนูอยากใส่แล้ว นี่ครับ
เอา
เอาใหม่เอาใหม่นี่จะได้เก่งๆครับ นี่ครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหนูเก็บใส่ให้คุณพ่อ นี่ครับผมโอ้โหเก่งมากเลยครับ นี่ อย่าลืมรางวัลหนูนะคุณพ่อรางวัลหนูนะหนูใส่เสร็จอย่าลืมรางวัลนะ
โอ้มันเอาเตอร์วิลเมนนะเนี่ย
ครับผม
เก็บมาอีก
นี่โอ้โหเก่งมากเลยครับ
เก็บมาอีกเยอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใส่ นี่เอาเก็บมาอีกนู่นขวดน้ำ
นี่ครับ เหลือขวดน้ำเหลือขวดน้ำ
นี่ขวดน้ำเก็บมาอีก
ขวดน้ำนี่เหลือขวดน้ำ
มา
ขวดน้ำ นี่
เอาใส่
ภาพเอาหมดแล้วคุณพ่อรางวัลเลยคุณพ่อรางวัลหนู เอาจัดไปครับ
อีกรอบครับ
เดี๋ยวเอาอีกหนึ่งรอบก็พอแล้วเดี๋ยวให้น้องเปาเปาได้พักผ่อนแล้วครับผม นี่ครับ
อ่า
ชวบ นี่โอ้โหเริ่มเก่งแล้วครับผมนี่เริ่มเก่งแล้ว
ว่าไม่ได้ตัววะ
เริ่มเก่งแล้ว นี่ครับผมโอ้โหใส่นิ่มมากเลย
นู่นยังไม่หมดเลย
นี่ครับ นี่ครับผม
เก็บอีกนู่น
โอ้นิ่มมากเลยครับ ครับ ฟึบโอ้โหแม่นมากเลยครับผม
เก็บอีกนู่น
นี่เดี๋ยวใกล้หมดแล้วคุณพ่อใกล้หมดแล้ว อันนี้ซองปัจจัยนะคุณพ่อเนาะครับอันนี้ซองปัจจัยครับ นี่โอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับผม ขวดน้ำขวดน้ำอยู่ตรงไหนเอานี่ขวดน้ำไม่ต้องเดี๋ยวหนูหยิบเอง นี่ครับ โอ้ยตกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไงคือได้ครับ
โอ้โหจะโดนหัวคุณพ่อแล้วครับก่อนนี้ โอ้เอากินกล้วยครับให้รางวัลครับ
เดี๋ยวจะวิชาให้นะ จะลองตัว
อีกรอบก็ได้นะคุณพ่อเนาะได้ครับอีกรอบอีกรอบอีกรอบอ่ะรอบสุดท้ายละ นี่ครับรอบสุดท้ายแล้วครับ
เดี๋ยวใส่นี่
อ้าวโหครับผมเก่งมากเลย น้องเปาเปาอายุ2 ปี 9 เดือนครับเดี๋ยว20 ตุลานี้ก็น้องอายุ3 ขวบครับ เดี๋ยววันเกิดน้องเดี๋ยวเราจะทำบุญชุดใหญ่ครับ สำหรับทาง FC ท่านใดที่จะทำบุญร่วมกับน้องเปาเปาก็
เก็บมาอีก
แจ้งความประสงค์เข้ามาได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำบุญทั้งหมดครับผม
เก็บมา
นี่ครับ
เก็บมา
นี่ครับผมโอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับ นี่ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
นนนนนน
รางวัลหนูจะใกล้หมดเหมือนกันไหมคุณพ่อไม่หมดครับรางวัลไม่ใกล้หมดครับ รางวัลเรามีให้ตลอดครับผม นี่ครับผมเหลือซองปัจจัยครับเหลือซองปัจจัย ซองปัจจัย
ใส่มา
นี่ครับผมโอ้โหใส่นิ่มมากเลยครับนี่ครับเดี๋ยวให้รางวัลน้องครับสวัสดีจ้า นี่ครับ
จะเดินตลาดโอ
นี่ครับเก่งมากเลยครับผม โอ้โหอันนี้เก่งมากเลยครับ ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะให้น้องเปาเปา ใส่บาตรกับพระหน้าบ้านครับ นี่ครับ ลงงานจริงนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปที่น้องใส่บาตรกับพระจริงๆครับผม ครับ สำหรับวันนี้น้องเปาเปาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ